สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำกล้องกันนะครับ มาดูไอ้เสือดำกันนะครับ ตรงนี้ความคมชัดดีมากเลยนะครับ เขาสร้างเขาสั่งมา หนึ่งพันห้าร้อย ตัวนะครับ อันนี้ก็เกือบจะบ๊วยละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ ไอ้เสือดำ ผมไม่เคยใช้ใช้เลยนะครับ เจาะพาร์ทได้ดีมากเลยครับรุ่นนี้เขา smooth ดีนะครับ เพราะว่าผมใช้ Nikon เป็นประจำนะครับ มาลองใช้ Zeiss ดูโอเคเลยอะแต่ตอนนี้เขาไปจองตัวบูกันหมดแล้วเผื่อพี่ๆได้หาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับตัวนี้ครับ วันนี้ก็มาแนะนำไอ้เสือดำแค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไร ขอบคุณครับ